ติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2015 นะครับจากเมืองเทียนจิน สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับใน แมตช์ที่ 3 นะครับของทีมไทยในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมไทยผ่านเข้ารอบจัดอันดับไปแล้วนะครับก็ในรอบจัดอันดับก็จะไปอยู่กับเกาหลีใต้ไต้หวันนะครับที่เราชนะไปในแมตช์แรก แล้วก็อีกทีมหนึ่งต้องลุ้นนะครับว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือคาซัคสถานซึ่งคู่นี้จะแข่งขันเวลา 18:30 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับ รอบจัดอันดับทีมไทยแมตช์แรกเนี่ยก็จะเจอเนี่ยแหละครับไม่ออสเตรเลียก็คาซัคสถาน อาจารย์นิพนธ์คิดว่าจะเป็นน่าจะเป็นคาซัคสถานนะโดยมาตรฐาน
ครับ
ยังดีกว่าออสเตรเลีย <laughs> หรือไม่แน่ครับ
ไม่แน่ครับไม่แน่
รูปร่างสูงใหญ่นะออสเตรเลีย
ก็รูปร่างสูงใหญ่
ครับ รอบจัดอันดับนี้สำคัญอย่างยิ่งครับเดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันนะว่า เส้นทางนะครับ ตั๋วสำหรับการคัดเลือกโอลิมปิกนะครับในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับ1 2 3 ของทวีปเอเชีย บวกกับญี่ปุ่นเจ้าภาพนะครับในพฤษภาคมปีหน้านะครับ แต้มแรกเป็นของ Srilanka นะครับ ลีนาเสิร์ฟมา หนักหน่วง ตูชารี่ ต้อง อ้าวแม่
สุดเอื้อมครับปิยนุช
โอ้นี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่ Sri Lanka นำไทย2 คะแนนครับ นี่อำกันแล้วนะนุสลา <laughs> อำ ปิยนุชครับ คือบรรยากาศก็สบายๆครับเหมือนซ้อมมือครับ ออกครับ คือด้วยมาตรฐานครับก็ค่อนข้างห่างอยู่
ครับเป็นการลุกแบบผสมครับ
ครับแต่ว่าเขายังไงได้แต้มนะ
เราครับเราได้แต้ม
ครับเขาขึ้นผิดนะ CG นะ <laughs> ต้อง 2-1 นะครับ อนุมา นะครับ ออกครับออกครับลุ้นอยู่ <laughs> พุ่มกับเส้นไม่กล้าชี้ครับต้องรอผู้สินดอชชัน2 เท่าครับ ทูชารีครับมือเซตของ Srilanka อนุมาเซิร์ฟ อุ้ยเอสเลยครับแหม
ครับก็สะดุดกรอบขาวนิดนึงครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ จังหวะในการรับลูกนั้น ผิดพลาดไป
ครับ เป็นอาวุธที่ต้องใช้แน่นะครับอนุมานเจอกับ เกาหลีหรือจีนเนี่ยนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ เปิดมาตูชาลี่เซตได้เอาละครับ วันนา under อนุมายอด ไม่ทันแล้วครับ ยังลองได้ครับยังเข้ามารองได้ครับเมื่อสักครู่
ครับอนุมาก็เลือกเล่นจังหวะที่ดีครับ
ครับ
เห็นจังหวะถอยแล้วก็จิ้มนะครับลงไป
โค้ชออสก็ส่งถาประภัยพันธ์ลงมาครับในเซตนี้ 4-2 ครับทีมไทย4แต้มรวดเลยครับแซงกลับมา กระโดดเสิร์ฟอีกครั้งครับอนุมา อุ้ยตูชาลีได้ครับ หยอดครับ ลงพื้นไปแล้วครับโอ้โห แม่มี ลูกสมองด้วยนะครับ
ครับหมายว่านาเห็นครับพุ่งสุดตัวเลยครับ ไม่ได้ครับทีมไทย
อิเลชาเสิร์ฟครับ Srilanka ยังได้ครับยังเหนียวอยู่ ขอไอ้ข้ามไปแล้วครับ นุสละไหลหลังครับโอ้โหหัตถยาครับลอยไปครับ5-3 ครับ เมื่อก่อนตำแหน่งนี้ก็คืออัมพรนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมตอนนี้อัมพรก็เลิกเล่นไปแล้วครับ แต่ก็ยังเล่นลีกในประเทศอยู่นะครับ
ครับเลิกเล่นทีมชาตินะครับ
ครับผม
ออกครับออก 6-3 หัตถยาเสิร์ฟครับก็ยังเป็นชุดนี้อยู่นะครับจากเซตที่2ปลื้มจิต เอาละครับนุสลาทางนู้นครับ หัวเสาของอัชรพรครับ
ครับหัวเสาทางด้านขวาครับ
หนักแน่นจริงๆครับ 7-3 ครับ
หน้านี้ถือว่าเป็นหน้า3นะครับมีตัวรุกอยู่3คนด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ก็เลือกจ่ายตอนนี้ Srilanka ก็ต้องจับทางครับ จะ จับใครดีครับหัตถยาเสิร์ฟครับ โอ้ตูชาลี่ดังได้ครับ เอาละครับปลื้มจิตเซตเองเลย ถาประไพพันธ์ครับ
ครับ
โอ้โห เทคนิคทำเอาครั้งที่1ครับ 8-3 ชมกันต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในเซตที่3ทีมไทยก็นำ Srilanka อยู่ 9-3 นะครับ ตอนนี้มีถาประไพพันธ์ปลื้มจิตอัชรพรครับ
ครับมีทั้งหนักทั้งเบาครับทีมไทย
ครับ มาจากเขามีนี่ครับเมตร84เซนติเมตรกาญจนาครับ สูงมาก ยังได้ครับอัตยารับได้ อุ้ยนี่ครับ เกาะอยู่นั้นเลยครับแม่ เห็นผลเหมือนกันนะครับเขาบล็อกได้กาญจนานี่มีส่วนมาก
ครับ ถ้าเราตีเข้าในนี่จะลำบากนะครับเพราะว่ากาญจนาเบอร์หนึ่งเนี่ยผู้เล่นของ Sri Lanka เนี่ยยืนอยู่
ยืนบล็อกในอยู่นะครับ
ครับผมเขาตีมือนอกก็มีโอกาส
ฮาชินี่เซิร์ฟ ครับปีนุชรับได้ทางนู้นครับอีกครั้งหนึ่งตีไปข้างนอกนะครับ ตูชอรี่ นุสลาเซตเป้งหลังเลยครับมาแต่ว่าตูชารี่เปิดยอดแล้วครับ เคาะให้ข้ามครับ ตูชารี่ต้อง under ตีจากแดนหลังปลื้มจิตครับ อัชรพรหยอดบ้างครับนี่ครับ นี่แหละครับ
<laughs> อย่างนี้นะครับ Srilanka เสียระบบเลยครับ จังหวะที่ถอยไปรับแล้วครับเพื่อจะรับลูกตบนะครับอัชราเลือกเล่นบอลหยอดนะครับ
ครับ อัชราพร ได้แต้มนี้ครับ10-4ครับ <laughs> กาญจนา ช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับอัชรพรเซิร์ฟ ดิรุชาเปิดมาได้ ไม่ข้ามนะครับข้ามมาออกครับ 11-4 ลักษณะเหมือน <laughs> เขาขอเวลานอกเลยครับ7คะแนนครับโค้ชเซเปโร
ช่วงแรก Sri Lanka นำก่อน 2-0 นะครับ
ครับ
พอไทยสตาร์ทเครื่องนี่ ไม่เหลียวหลังเลยครับ
ครับโดยมาตรฐานนะครับ เหมือนมาพักนะครับโค้ชออส ปลายเซตก็อาจจะได้เห็นดาวรุ่งกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เซตแรกนี้ได้ไป17คะแนนครับ Srilanka เซตที่2โค้ชออสส่งตัวหลักลงไปนี่ ได้แค่9นะครับ ดูเซตนี้ครับ จะได้กี่แต้มครับ Srilanka อัจฉรพรเซิร์ฟ โอ้โหลูกปักลงมาดูชาลี่ บอลเหินครับออกไปครับ12-4ครับ เสิร์ฟต่อครับอัชราพร ทูชาลีเซตจังหวะนี้เอาได้ครับอนุมานุสลาอัชรพรยอด ทันครับ จากแดนหลังบ้างมาตีเถินออกไปอีกแล้วครับ13-4โอ้อัชรพรเสิร์ฟคนเดียวอ้าวพรพันธ์ครับ <laughs> ลงมาเซตแทนครับช่วงนี้พรพันธ์เกิดปราดครับ
นุสลาได้พักแล้วครับ
ครับ ของแชมป์ Thailand ลีกนะฮะ BGVC
ครับผม
ครับ มาแรงครับบางกอกก๊าซ VC มีทั้งทีมฟุตบอลและทีมวอลเลย์บอลนะฮะตอนนี้ นี่ก็ลูกศิษย์จานิพนธ์นะฮะ
ครับก็ เริ่มมีประสบการณ์ สูงขึ้นแล้วครับ
ครับอัจฉรพรนะ
ครับ
โอ้โห
ต้องชมครับต้องชมต้องชม
โดดเท้าเดียว ครับ
ถาปไพพันธ์ครับ เดียวเดียวครับ
โอ้โหนี่ เมตร84 เซนติเมตรครับเจอกับถาประไพพันธ์ของเรา
ครับ ครับ กาญจนาครับ เจอถามไพพันธ์แม่
เมตร 68 เซนติเมตรครับบล็อกอยู่เลยครับ
ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ
ครับ เล่นจังหวะนี้ ปลื้มจิตเล่นบ้างครับนี่ต้องเล่นแบบนี้ครับ โอ้ถาประไพพันธ์เมื่อสักครู่ บล็อกคนที่สูง1 เมตร 84 เซนติเมตรได้นี่นะ เหมือนได้2บวกครับโอ้ยังเสิร์ฟต่อเนื่องครับ15-4อ้าวโอ้โห อัจฉราพรครับ technical timeout ครับครั้งที่2ชมกันต่อนะครับ ในเซตที่3ทีมไทยนำ Sri Lanka อยู่16-4 ดิลุชาเก็บมาได้ครับ ตุชาลีจ่ายไปข้างหลังแล้วครับ มาจากแดนหลังเลยครับลอยมาแต่ไกล ก็ส่งจรัสพรบรรดาศักดิ์ลงไปด้วยนะครับผู้ที่มีความสูงแต่ว่าที่ตีนี่คือน้องออนครับ ใส่ดิลุชาเลยครับ ตบหนักจริงๆนะน้องออน
ครับ
<laughs> มือตบระดับโลก
เมื่อเทียบปอนต่อปอนนี่หนักที่สุดในโลกนะครับ
ครับ เปรียบเหมือนมวยนะฮะอาจารย์นิพนธ์ <laughs> ต้อง
ครับ
under ครับต้องแก้ไปครับติดบล็อกครับนั่นโอ้โหจรัสพร
ผลงานคะแนนแรกจรัสพรนะครับ
ครับ สูงเมตร80 เซนติเมตรครับอาจารย์ครับ
ในเซตนี้ ครับผม
ในชุดนี้มีปลื้มจิตจรัสพร
ก็ สามเสือ
ครับหัตถยา
บอลเร็วเนี่ย
ครับ
สูงๆทั้งนั้นนะครับ
ครับ อนุชาลงครับของ Srilanka เอายังเสิร์ฟอยู่ครับ <laughs> อัจฉราพร ยังเสิร์ฟอยู่ครับต่อเนื่องกันนะครับโอ้6 คะแนนแล้วนะครับ ไปหลัง
มา
นี่ครับ
Srilanka เสียระบบอีกแล้ว นะครับ คือ เลือกเล่นทักษะง่ายๆนะครับแล้วก็ได้แต้ม
คือเห็นบ่ออยู่แล้วนะ
ครับผม
เห็นตรงมุม เทมาข้างหน้าต้องขอเวลานอกเลย19-4โอเซตนี้ ทีมไทย นำกระจุยกระจายเลยครับ ก็เรียนคุณผู้ชมนะครับในรอบจัดอันดับเนี่ยนะครับ แมตช์แรกนะครับวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอออสเตรเลียหรือคาซัคสถานซึ่งแข่งวันนี้นะครับ 18:30 น.ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยนะครับทางออสเตรเลียหรือว่าคาซัคสถานที่จะตามเกาหลีใต้เข้ามานะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็ศึกหนักเลยครับ 24
ก็24นี่แม่ต้องติดตามชมครับเจอกับเกาหลีครับ
ครับ เกาหลีใต้ถ้าตามเวลาบ้านเรานี่ 11 นาฬิกานะครับ วันที่ 24 ครับ โอ้โหบล็อกนี่ครับจรัสพร
คะแนนที่2ของเธอครับ
ครับ
จากการบล็อก
จาก บางกอกกลาสอีกคนครับ BGVC
ครับผมเป็นชาวนครราชสีมาครับ
ขึ้น ครับ8 คะแนนไปแล้วครับคนเดียวอัจฉราพร ไม่ข้ามครับ20-4 โอ้โห 21-4 นะครับทิ้ง17 คะแนน เพิ่งจะได้โอกาสลงครับหมายเลข11ครับเปเรลา อัจฉราพร คงยศน่าจะทำสถิตินะครับให้กับตัวเองครับ
เพื่อนถามว่า ไม่เจ็บมือหรือไงนะครับ
ครับ ล้นมาก็โดนขอบบนอีกครับ 22-4ไม่เจ็บครับซ้อมมาหนัก <laughs> ให้ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วให้ปิดเซตไปเลยครับด้วยอัจฉราพรคนเดียวครับ <laughs> เสิร์ฟกินแต้มจนปิดเซตที่3ไปเลยนะครับ จะได้ไหมเอ้าเกี่ยงกันอยู่เปเรลา อัจฉราพร พรพันธ์ครับอนุมา โอ้ยังอยู่ครับยังเหนียว วันหน้าพรพันธ์อัจฉราพรครับตีเข้าตัวเลยครับยังเหนียวครับ ยอดยังได้ครับ ถาประไพพันธ์ครับเรียบร้อยครับโอ้โห23ครับ จานิพลครับ
ครับ ถาไปพันถาไปพันเนี่ยครับ
ครับ
เข้าไปรับลูกหยอดนะครับแล้วก็
ไหล
เปลี่ยนที่นะครับ
ครับ
มาตีด้านหลังนะครับ
โอ้โหไม่ทันนะบล็อกขึ้นไม่ทันเลย
เก่งครับต้องชมครับ
ครับ
ลูกนี้
ก็23-4ครับ ไม่ข้ามครับเอาละครับ 24-4 ครับ20 match point ครับ โอ้โหทีมไทยให้แค่4คะแนนเองครับในเซตนี้ แล้วคนนี้ครับคุณผู้ชมอัจฉราพร ครับจับ ได้อยู่ครับ ปิดเองไหมอ้าวปิดเองเลยครับ
ปิดเองแม่
25-4 ครับ โอ้โห ดูครับเหินมาตีเซิร์ฟ แล้วก็มาลุกจากแดนหลังนะครับอัจฉราพร คงยศ
ครับแล้วก็ปิดเกม
ครับ ก็ทีมไทยก็ชนะ Srilanka ไป 25-4 ในเซตที่ 3 นะครับ ก็ชนะ 3 เซตรวดครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีไฮไลท์ให้ชมกันแล้วก็มีเกมนะครับในคู่ระหว่างไทยกับไต้หวัน ครับ ซึ่งการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับแปรงจัดฟัน Systema OD V-Shape Spiral Snail White Cleansing with Cream กระจัดขนเครื่องดื่มเป๊ปซี่นะครับ Tractor Kubota PA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Garnier UV Complete SPF 50+ To Move H Mitsubishi Triton Mega Cap Nivea Extra White and Firm Q10 Pipo Gummy Laurier Super Ultra Slim Spark Shot และ McDonald กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2015 นะครับจากเมืองเทียนจินนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีนครับทีมไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบจัดอันดับเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากชนะ 3 แมตช์รวดครับ
ครับผม
ในรอบจัดอันดับนะครับก็จะมีอยู่ 4 ทีมครับจันนิพนธ์ครับ
ครับผม
ก็จะมีเกาหลีใต้แน่ๆนะครับเข้าไปรอแล้วไต้หวันทีมที่เราพบกันในแมตช์แรก
ครับแล้วก็คาซัคหรือออสเตรเลีย
ซึ่งคาซัคสถานกับออสเตรเลียจะแข่งขันเวลา 18:30 น.ไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่งครับที่จะเข้ามารอบจัดอันดับนะครับก็จะเรียนผู้ชมครับมีเกาหลีใต้
ครับผม
ไต้หวันนะครับออสเตรเลียหรือคาซัคสถาน
ครับ
คราวนี้แต้มที่เราชนะไต้หวันไปแล้วเมื่อแมตช์แรกนับเลยนะครับ
ครับ
นับเป็น3คะแนนเลย
ครับก็จะเอาผลรอบแรกมาด้วย
มาด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องแข่งซ้ำ
นะครับ ซึ่งไม่ต้องแข่งซ้ำนะครับ
เพราะฉะนั้นเท่ากับเราแข่งในรอบจัดอันดับอีก2แมตช์
ครับ 2แมตช์
กับ เกาหลีใต้หรือว่าออสเตรเลียกับคาซัคสถานซึ่งเรายังไม่ทราบว่าเป็นทีมไหน
ใช่ครับ
แต่ว่าแมตช์แรกในรอบจัดอันดับเนี่ยวันที่ 23 พฤษภาคม 2 ทีมนี้นะฮะออสเตรเลียหรือว่าคาซัคสถานแต่แมตช์สำคัญ
ครับ ครับ วันครับวันที่ 24 เนี่ย
24 ครับ
มันจะเป็นแมตช์ที่ชี้ชะตาว่าถ้าเราชนะเกาหลีใต้เนี่ย
ครับ
นะรับประกันที่จะไป qualify โอลิมปิก
น่าจะเป็นแชมป์รอบจัดอันดับด้วยแล้ว qualify เลย
ครับ ครับ
ไปรอบคัดเลือกของการคัดเลือกอีกทีนะยังไม่ได้ไปนะฮะ
ครับ ยังไม่ได้ไปโอลิมปิกแต่ไปคัดเลือกโอลิมปิก
ครับ
ที่ญี่ปุ่น
คือในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับพอรอบแบ่งกลุ่มจบรอบจัดอันดับถ้าเป็นที่ 1 หมายความว่าในรอบรองชนะเลิศ
ครับ
เราจะไม่เจอจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่เจอเจ้าภาพ
ครับ
คือการไม่เจอเจ้าภาพเนี่ยอาจารย์นิพนธ์วิเคราะห์ว่ามีโอกาสที่จะได้เป็น1ใน 3 ของทวีป
ครับ
แล้วก็พฤษภาคมปีหน้าเป็นการคัดเลือกโอลิมปิก
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นหนักตรงนั้นแต่ตรงนี้เราเอาด่านนี้ได้ก่อน
ครับ ครับผม
แต่ถ้าไม่ชนะเกาหลีใต้เราอาจจะเป็นที่2
เป็นที่2
ในรอบจัดอันดับ
ครับเป็นที่2ในรอบจัดอันดับถ้าเจอจีนถ้าเราชนะจีนก็ประกันว่าได้ไป
อันนั้นก็ ได้ไปแต่คือวิเคราะห์กันตรงนี้ว่าแมตช์จีนเจ้าภาพ
นะครับ ครับ
ก็เต็มที่นะครับแล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง
ครับผม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามลุ้นกันนะในรอบจัดอันดับยังอยู่นะครับ เพราะว่าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ 7-8 วันนะครับรอบแรกรอบจัดอันดับแล้วก็รอบน็อกเอาท์นะครับคือเรามองข้ามไปแล้วนะเพราะว่าในรอบจัดอันดับเนี่ยถ้าเป็นที่1ที่2เนี่ย ในรอบ8ทีมสุดท้ายก็จะเจอคู่แข่งที่ไม่หนักก็มองข้ามไปถึงรอบรองชนะเลิศนี่เรียนคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าเอ๊ะไปไหนทำไมไปเร็วจัง
ครับ ครับผม
<laughs> ครับก็พูดถึง วอลเลย์บอลนะครับในระดับทีมชาติระดับสโมสรเนี่ยช่วงนี้การแข่งขันนี้จบฤดูกาลไปแล้วก็เป็นทีมชาตินะครับชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ซีเกมส์ต่อเนื่อง
ครับผม ครับ
ทีนี้วอลเลย์บอลภายในเป็นไงครับอาจารย์นิพนธ์ครับ
วอลเลย์บอลภายในตอนนี้มี ประชาชนขอถ้วยขอนะครับก็แข่ง
ครับ
กันอยู่นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็มีของไทย PBS นะของAcademy
ครับ ครับ
ของลีกนะครับซึ่ง
ครับ
เด็กๆก็แข่งกันอยู่นะครับนะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
ครับก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของวงการวอลเลย์บอลนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้เชียร์ทีมชาติไทยนะครับ
ครับผม
ชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์รวมทั้งซีเกมส์ด้วยนะครับสาวๆชุดนี้ก็จะไปทำงานแข่งขันก็จะเป็นชุดผสมด้วยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับ ก็น่าจะเป็นชุดผสมถ้า14คนก็น่าจะชุดนี้
ครับ
นะรวม
ที่ใช้ชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ไปซีเกมที่สิงคโปร์
ครับ ครับผม
นะครับก็ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยนะครับที่ช่อง7สีนะครับในรอบจัดอันดับนะครับทีมไทยอยู่กับเกาหลีใต้ไต้หวันนะครับแล้วก็ออสเตรเลียหรือคาซัคสถานนะครับก็อย่าลืมติดตามลุ้นกันนะครับวันนี้อาจารย์นิพนธ์แจ่มแจ้งและผมวิศรพึ่งยาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย